ชัยชนะไม่ได้มาจากการรีบเร่ง แต่มาจากความอดทน หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเช้าเช้าเลยครับ กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องและ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ อี พี ที่หนึ่งครับ เริ่มเดือนใหม่ครับ หนึ่งเมษาครับ สวยสวยงามงามยามเช้าเช้าเลยครับ สามร้อยบาทครับ บูชาสององค์ห้าร้อยบาทครับ บางบางเบาเบาครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะเป็นรุ่นฟ้าคำลนครับ ใต้ฐานตอกโค้ดเลยครับ เนื้อเก่าเก่าขึ้นสนิมเขียวเลยครับ สามร้อยบาทจัดไปครับ สวยสวยงามงามวันเสี่ยงโชคครับ รายการที่สองครับ เป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อมันมันเลยครับ นุ่มนุ่มเนียนเนียนเลยครับ รายการที่สามครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ เนื้อตุบตุบตับตับเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่สี่ครับ เป็นพระเนื้อผงครับ เนื้อเก่าเก่าเลยครับ ออกสีเหลืองๆเลยครับ สวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่ห้าครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนุ่มนุ่มแก่งแก่งเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่หกครับ เป็นชุดหลวงพ่อทวดครับ ด้านหลังโรยแร่เลยครับ เนื้อมันๆเลยครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ เนื้อว่านครับ เนื้อว่านกากยายักษ์ครับมีสององค์ครับ องค์ที่สองครับ เนื้อมันๆเลยครับ ด้านหลังโรยแร่ครับน่าจะเป็นเพชรหน้าทั่งครับ แวววับจับตาเลยครับ สามร้อยบาทครับจัดไปครับ ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ สามร้อยบาทก็เอื้อมถึงครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะครับน่าจะเป็นเบ้าทุบครับ รายการที่แปดครับเป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นลอยองค์ครับ เนื้อผงเก่าๆเลยครับ รายการที่เก้าครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับหลวงปู่ดู วัดสแกครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับโค้ดตัวนะครับ ต่อโค้ดด้วยครับ พระกิ่งหลวงปู่ดูครับ รายการที่สิบครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักปิดทองเก่าครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นๆเลยครับ สวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าครับหลังยันครับ เหรียญจอบสวยสวยคมคมเลยครับ มีคราบน้ำทองเลยครับ รายการที่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพครับ นุ่มนุ่มแน่นแน่นแก่งแก่งเลยครับนวลนวลเนียนเนียนเลยครับ สมเด็จพิมพ์ปกโพครับ รายการที่สิบสามครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับพิมพ์ขี้ตาครับ องค์พระล่ำล่ำเลยครับได้สัตว์ได้ส่วนครับ สวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ พิมพ์เจ็ดชั้นอกล่องหูบายสีครับ เนื้อแก่งแก่งนุ่มๆเลยครับ เนื้อเก่าๆแตกลายงาเลยครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักปิดทองเก่าครับ สวยงามอย่างนี้ก็สามร้อยบาทครับ ไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ รายการที่สิบหกครับเป็นพระปางลีลาครับเนื้อชินตะกั่วครับ หลังลายผ้าครับน่าจะเป็นพระกุครับ เลี่ยมก่อพร้อมบูชาเลยครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋าสามร้อยบาทจัดไปได้เลย รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลมันมันเลยครับแก่งแก่งเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ สามร้อยบาทครับ ก็จับต้องได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ ฝันให้ไกลครับไปให้ถึงครับ รายการที่สิบแปดครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ เนื้อนวลนวลเลยครับเนื้อหนึกนุ่มครับ สวยบาดตาบาดใจเลยครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นพระคงลำพูนครับ เนื้อดินเก่าๆมันๆเลยครับ พุทธศิลป์งดงามครับอลังการงานสร้างเลยครับ พระคงลำพูนครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อออกสีเขียวก้านมะลิครับ เขียวอ่อนๆครับ มองแล้วสบายตาครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ เนื้อโลหะกับดำเลยครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับออกสำริดเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นพระกิ่งประภามณฑลครับ หล่อโบราณครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ นุ่มๆแน่นๆนวลๆเลยครับ เนื้อตุ๊บตุ๊บตับตับเลยครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งๆมันๆเลยครับออกนวลนวลครับ สวยๆคมๆเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็สามร้อยบาทครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ องค์พระล่ำล่ำเลยครับได้สัตว์ได้ส่วนครับ สวยทุกมุมครับเด็ดทุกองค์ครับ สามร้อยบาทครับ สวยมากสวยน้อยก็สามร้อยบาทครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งแก่ง มันมันเลยครับ เก่าตามเวลาครับ เวลาหมุนเปลี่ยนแปลงไปครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จครับพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อนุ่มๆเลยครับ นุ่มๆแก่งๆมันๆเลยครับ รายการที่สามสิบครับเป็นพระศิวลีหล่อโบราณครับ พระศิวลีครับเทพเจ้าแห่งโชคลาภครับ มีกินมีใช้ครับ ไม่มีอดครับ เหลือกินเหลือใช้ครับพระศิวลีหล่อโบราณเก่าครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นเหรียญจอบหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าครับเนื้อโลหะครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับเนื้อโลหะ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับน่าจะเป็นหลวงพ่อเพชรครับ หลังยันครับ หลวงพ่อเพชรวัดหัวถนนครับจังหวัดพิจิตรครับ เมืองชาละวันครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ นุ่มๆเนียนเนียนเลยครับ สวยสวยคมคมเลยครับคาบกุปกคลุมองค์พระเลยครับ รายการที่สามสิบสี่ครับเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับ เนื้อดินมันๆเลยครับ ออกเนื้อมันปูเลยครับ พระซุ้มกอเมืองกำแพงเพชรครับ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ หลังยันครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ เนื้อมันๆเลยครับเนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวเลยครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นเหรียญหล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำๆเลยครับหลังยันครับ สวยงามเก่าๆอย่างนี้ก็สามร้อยบาทครับ ไม่รักไม่โดนใจไม่ได้แล้วครับ รายการที่สามสิบหกครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับเป็นเหรียญธรรมวิตักโกครับ เหรียญเจ้าคุณนรรัตน์ครับ วัดเทพศิรินทร์ครับ หลังยันครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ เหรียญเจ้าคุณนอครับ รายการที่สามสิบแปดครับ น่าจะเป็นพระเนื้อดิน หลวงพ่อลีครับวัดอาโศการามครับสมุทรปราการครับหลังยันครับ เลี่ยมกรอบเก่าแตกลายงาเลยครับเก่าไม่เก่าครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับสามร้อยบาททุกองค์ครับ บูบูชาสององค์ห้าร้อยบาทครับ รายการที่สามสิบเก้าครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับเนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ หลวงพ่อทวดนิรันตรายครับ รายการที่สี่สิบครับ เป็นหล่อโบราณเก่าครับเลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ หล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่ครับ มาดูถาดที่สองกันบ้างครับ พิเศษครับ บางบางเบาเบาครับ เป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษครับ ต่อโค้ด สิบแปด เค ครับ หลังยันครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สองครับ เป็นพระน่าจะเป็นพระชัยวัฒน์ครับหล่อโบราณเก่าครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่สามครับเป็นพระสังกจายครับ หล่อโบราณครับ น่าจะเป็นเนื้อชินตะกั่วครับเนื้อออกพายเงินเลยครับ พระสังกจายพุงพุ้ยครับอิ่มไม่มีอดครับ เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บครับ รายการที่สี่ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับละคังหลังค้อนครับ รายการที่ห้าครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมครับพิมพ์ฐานสูงครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับสภาพใช้ครับ ผ่านศึกสงครามมาอย่างยาวนานครับ รายการสุดท้ายครับเป็นพระปิดตาครับ ปิดตาเนื้อผงปิดทองครับ หลังแบบครับ ด้านหลังฝังตะกรุดครับตะกรุดเงินหรือเปล่าครับ สวยสวยเลยครับ สวยสวยงามงามเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยสวยราคาแบ่งปันทุกองค์ครับ พระเครื่องมหาชนครับ พี่ๆน้องๆสนใจองค์ไหนแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้า ครับ เบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันครับ ขอบคุณครับ